คุณผู้ชมครับอีกเรื่องหนึ่งต้องขอชื่นชมคดีฆ่าเผานั่งยางทั้งหมดคือสี่ศพแต่สามศพแรกเนี่ยคือลูกพี่ลูกน้องซึ่งเขาเป็นหัวหน้างานคดีนี้คุณผู้ชมครับขอเปิดรายชื่อให้ดูก่อนคนตายเอาสามคนก่อนเพราะสามคนนี้ถูกฆ่าเผาแล้วสุดท้ายคดีนี้ตำรวจเขาก็เก่งนะเพราะเขาจะต้องตามหาให้เจอใครคือไอ้ฆาตกรเผานั่งยางสามคนแรกเปิดเพจบุคคลขึ้นมาให้คุณผู้ชมดูสักนิดหนึ่งนี่คือสามคนที่ถูกเผานั่งยาง
ค่ะ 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 ค่ะ
ทำไมถึงต้องพูดสามคนนี้เพราะพี่สุรเชษฐ์พี่อนันต์พี่วีรยุทธ์แกเป็นหัวหน้ากับลูกน้องคุณผู้ชมครับแล้วหัวหน้ากับลูกน้องเนี่ย ถูกระบุว่าเจ้าตัวเนี่ยจะต้องไปตรวจงานที่สวนปาล์มเพราะสวนปาล์มมีคนกำลังมาแอบตัดปาล์มและเมื่อเขาขับรถไป
ค่ะ
เขาตายฮะ คุณผู้ชมครับคดีนี้นอกจากตอนที่ไปขุดเอาศพพวกพี่เขาออกมาสามศพแล้ว ถ้าย้อนกลับไปภาพตอนขุดร่างพวกพี่เขาขึ้นมาให้ดูสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะควันยังคลุอยู่เลยแสดงว่ามันเพิ่งฆ่าแล้วมันเพิ่งเผาสามศพ
ค่ะ
ที่มันสยองไปกว่านั้นคือจากสามศพนี้ไม่ไกลนักไปเจอศพวัยรุ่นอีกศพหนึ่ง
ค่ะ
ศพอีกศพหนึ่งก็เป็นศพเด็กวัยรุ่นเท่ากับว่าโซนนี้มันฆ่าเผานั่งยางสี่ศพแต่ตำรวจกำลังเคลียร์สามศพแรกก่อนเพราะจะนำไปสู่ฆาตกรได้
ค่ะ
ล่าสุดหมายจับออกแล้วนะครับให้ดูเพจว่าใครโดนหมายจับบ้างฮะในคดีนี้ ให้เปิดเพจให้ดูเต็มๆฮะนี่คือโฉมหน้าสี่คนครับคุณผู้ชมฮะที่ถูกออกหมายจับเป็นที่เรียบร้อยแล้วและสี่คนนี้คือใครอะไรยังไงคนที่เมื่อวานนี้ญาติพี่น้องมีการโวยวายโวยวายกับนักข่าวบอกกับประมาว่าไม่ต้องมายุ่งใช่ไหม
ค่ะ
แล้วก็บอกกับนักข่าวบอกลูกฉันไม่เกี่ยวแต่ก็ต้องยืนยันนะต่อให้หมายจับออกแต่ศาลยังไม่ตัดสินพวกเขาคือผู้บริสุทธิ์สามคนนี้ไปช้าๆนะฮะเพราะเดี๋ยวจะเปิดหลักฐานหลายชิ้น คนแรกคือในบิน
ค่ะ
ในบินสุภกรปิยศักดิ์หรือว่านายแจ็คจรณชัยหรือว่าแต้มระพีพันธ์หรือว่าเถือกทั้งสามคนนี้เกี่ยวข้องโยงใยกับเรื่องการสังหารสามศพ คุณผู้ชมครับ ทำไมถึงถูกระบุว่าไปเกี่ยวพันกับทั้งสามศพเนื่องจากว่าวันนี้หลังจากหมายจับออกท่านผู้บัญชาการตำรวจภูธรภาคเก้าพลตำรวจโทปิยวัฒน์เฉลิมศรีลงเองเลยไหนดูบรรยากาศสักนิดหนึ่งนี่นี่ให้ดูเต็มๆก็ได้ครับนี่อันนี้คือท่านลงไปเองระดับผู้บัญชาการลงไปในสวนปาล์มตำบลกะลาสีอำเภอสีเกาจังหวัดตรังหลังจากที่เจอทั้งหมดสี่ศพที่ถูกเผานั่งยางท่านผู้บัญชาการบอกว่าเบื้องต้นตอนนี้ได้มีการทราบแล้วว่าใครเป็นคนก่อเหตุข้อมูลมีหมดแล้วเดี๋ยวจะต้องวางแผนในการสืบสวนแล้วก็จับกลุ่มขณะเดียวกันปมในการก่อเหตุเกิดจากผลประโยชน์เรื่องการดูแลปาล์มและมีปากเสียงกันจนนำไปสู่การฆ่าเผานั่งยางสามศพเพื่ออำพรางและทำลายหลักฐานทั้งหมดแต่สุดท้ายตำรวจไปเจอหัวกระสุนนะครับในคดีนี้ท่านผู้บัญชาการยังบอกด้วยว่าเรื่องของการขัดแย้งผลประโยชน์ในพื้นที่ผมจะต้องตรวจสอบทั้งหมดถ้าไม่ขัดแย้งใครมันจะกล้าฆ่าตั้งสี่ศพอะ แต่ต้องบอกก่อนว่าไอ้สามศพเนี่ยที่คุณผู้ชมเห็นเขาเป็นหัวหน้ากับลูกน้องแล้วนำมาสู่ฆาตกรที่ฆ่าเด็กวัยรุ่นก่อนหน้านี้ไหมเดี๋ยวขอฟังเสียงท่านผู้บัญชาการท่านคลี่คลายเรื่องนี้ก่อนนะ
ค่ะ ค่ะ
ตรงนี้นะครับเป็นความขัดแย้งในเรื่องของ ผลประโยชน์ในการดูแลรักษาปาล์ม ซึ่งตัวบุคคลนะครับ ตอนนี้สอบสวนรวบรวมพยานหลักฐานอยู่ในสำนวนหมดแล้วนะครับ แล้วก็ มีการขัดแย้งกันในเรื่องของผลประโยชน์ในการดูแลรักษาปาล์มนะครับแล้วก็มีปากเสียงกันจนกระทั่งมีการฆาตกรรมในส่วนหนึ่งก็คือมีการตระเตรียมนะครับ ที่จะทำลายแล้วก็ เผาเพื่อทำลายพยานหลักฐานเกี่ยวกับศพก็ในที่เกิดเหตุนี้เราเก็บรวบรวมพยานหลักฐานได้พอสมควรนะไม่ว่าหัวกระสุนไม่ว่าสภาพที่เกิดเหตุไม่ว่าอุปกรณ์ที่นำมาในการ
คุณผู้ชมครับและนี่คือท่านผู้บัญชาการภาคเก้าคดีนี้คุณผู้ชมครับใครที่ไม่ได้ตามผมเล่าช้านิดนึงนะ สี่คนยังเป็นผู้บริสุทธิ์อยู่เพราะศาลยังไม่ตัดสินแต่สี่คนนี้ยังไงก็ต้องโดนหมายจับ
ค่ะ
ตำรวจกำลังชี้เป้าอย่างนี้ครับว่าทั้งสามท่านเนี่ยที่ตายนะครับแกได้รับแจ้งว่ามีคนขโมยตัดปาล์ม เออผมให้ทีมงานทำภาพประกอบมาเรื่องเกี่ยวกับเหตุการณ์อ่ะมาพอดีเลยน้องก็ทำเสร็จพอดีเลย
ค่ะ
ทีมงานขึ้นนาทีเผชิญหน้าหน่อยเพราะหลังจากนั้นคุณผู้ชมคงสงสัยว่ามันฆ่าสามศพแรกเนี่ยมันขัดแย้งอะไรกันนาทีเผชิญหน้าอันที่หนึ่งครับทีมงานฮะ อ่ะตัวนี้ขึ้นจอครับ นี่คือชุดที่หนึ่งที่เรากำลังเรียบเรียงอย่างนี้จากข้อมูลของตำรวจชุดสืบนะครับที่เขาไปเจอมาว่าสี่คนเนี่ยที่โดนออกหมายจับประเด็นคือสี่คนนี้ที่ถูกออกหมายจับคุณผู้ชมฮะตามรายงานจากตำรวจทราบว่ากำลังแอบเข้ามาตัดต้นปาล์มหลังจากนั้นทางฝั่งของคนตายผมพูดย่อๆแล้วกันนะทางฝั่งของคนตายเนี่ยคุณผู้ชมฮะเขาเข้ามาพอดีจังหวะที่เขามาเจอปุ๊บว่าเฮ้ยพวกคนก่อเหตุกำลังตัดผมผลปาล์มอยู่
ค่ะ
หลังจากนั้น หน้าที่สองครับทีมงาน ปรากฏว่าทางฝั่งพวกก่อเหตุเลยเอาอาวุธปืนเนี่ยนะฮะยิงทั้งสามคนตอนแรกที่ยิงเนี่ยเห็นบอกว่าคนที่ลงมือยิงเนี่ยเมชื่อว่าในบินถูกไหมฮะ
ใช่ค่ะ
ในบินเนี่ยเป็นคนยิงทางทีมของหัวหน้ากับลูกน้องที่เข้ามาเห็นเหตุการณ์ ความโหดเนี่ยนะตามข้อมูลจากตำรวจและที่เราได้เล่าให้คุณผู้ชมฟัง
ค่ะ
เห็นบอกว่าตอนนั้นเนี่ยก่อนจะยิงเนี่ยตัวของในบินเองเนี่ยน่าจะโทรตามพรรคพวกด้วยคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
โดยมีการตามพรรคพวกที่เหลืออีกสามคนให้เข้ามาในสวนยางหน้าต่อมาครับ โดยการตามครั้งนี้ถามว่าเพราะอะไรเพราะเข้าใจว่าทั้งสามท่านที่ถูกฆ่าชุดแรกพอโดนยิงแล้วน่าจะหนีคุณผู้ชมจำได้ไหมครับ ว่าทั้งสามท่านที่ตายเนี่ยเขาต้องมาดูสวนปาล์มของเจ้านายเขาแต่ศพพวกเขาอะ ไปตายอยู่ที่ไร่ของกำนันท่านหนึ่งซึ่งอยู่ห่างกันประมาณสัก
ค่ะ
สามสิบถึงสี่สิบ เมตรตำรวจกำลังสันนิษฐานว่าพอสามท่านเนี่ยโดนไล่ยิงเนี่ยสามท่านเลยวิ่งหนีเข้าไปในพื้นที่ของกำนันแล้วเข้าใจว่าน่าจะไปตายในพื้นที่ของที่ดินข้างเคียง
ค่ะ
หลังจากนั้นตามรายงานของตำรวจบินเลยโทรตามพวกมาตามมาเพื่อให้ลากทั้งสามศพแล้วเผาทิ้งซะหน้าต่อมาครับทีมงาน หลังจากนั้นเนี่ยจึงมีการเผาและเมื่อเผาเสร็จคุณผู้ชมครับมีการออกไปซื้อยางรถยนต์
ค่ะ
อันนี้แหละฮะที่โคตรโหดเลยเดี๋ยวเราจะเปิดหลักฐานทั้งหมดให้คุณผู้ชมดูเพราะหลังจากมันฆ่าเขาเสร็จคุณผู้ชมรู้ไหมฮะณตอนนั้นเนี่ยก่อนที่มันจะไปซื้อยางรถยนต์กลับมาตรงนี้แป๊บหนึ่ง ช่องแปดไปเจอหลักฐานว่าแก๊งฆ่าเผานั่งยาง เขามีการ เอาผลปาล์ม
ค่ะ
เมื่อกี้จำได้ใช่ไหมคนตายเจอว่าพวกมันเนี่ยกำลังตัดปาล์มอยู่ คุณผู้ชมรู้ป่ะฮะหลังจากมันฆ่าพวกเขาเสร็จเรียบร้อยแล้วแต่ตอนนั้นเนี่ยมันยังไม่เผา
ค่ะ
ปรากฏว่ามันใจเย็นมากนะฮะมันทิ้งศพเอาไว้ที่ที่ดินข้างเคียงสามศพแล้วมันเอารถผลปาล์มที่มันแอบไปขโมยเข้ามาขับเอาไปขายคุณผู้ชมเดี๋ยวจะเห็นภาพวงจรปิดหลักฐานชิ้นนี้ก็คือรถผลปาล์มนี่ฮะ ตำรวจสันนิษฐานว่านี่มันฆ่าสามศพแล้วนะแต่มันยังไม่เผามันเอาผลปาล์มออกมาแล้วนะฮะคุณผู้ชมฮะเพื่อจะมีการเอาไปขายถูกไหมครับเมย์
ค่ะ เอาไปขายที่ร้านปาล์มค่ะ
นี่
ขายร้านนี้ห่างจากจุดเกิดเหตุประมาณสองกิโลเมตรค่ะ
ขณะเดียวกันเนี่ยเอาไม่เป็นไรเดี๋ยวเอาภาพ ตรงนี้ก่อนแล้วกันนะ หลังจากนั้นเนี่ยคุณผู้ชมครับตำรวจก็พบว่าทางด้านของผู้ต้องหาเนี่ย หลังจากเอาผลปาล์มไปขายเรียบร้อยแล้วเนี่ยมีการขับรถไปที่ร้านยางป่ะครับเมย์
ใช่ค่ะก่อนหลังจากนั้นเนี่ยก็มีการตามเพื่อนก็คืออีกสองคนคือในเถือกกับในแจ็คสองในสี่ผู้ก่อเหตุเนี่ยนะคะที่ถูกออกหมายจับมาจุดเกิดเหตุจะเห็นสองคนนี้ขี่มอเตอร์ไซค์เข้ามา
นี่ พูดง่ายๆก็คือจะมาร่วมกันทำลายหรือไม่ทำลายศพอำพรางโดยการเผาหรือไม่คุณผู้ชมดูชื่อที่เราขึ้นขวามือตามไปเลยนะครับต่อมาเลยครับเมย์
ใช่ ใช่ค่ะ ค่ะ หลังจากนั้นค่ะหลังจากที่นายแต้มขับรถกระบะขนปาล์มไปขายเมื่อกี้เสร็จแล้วนะคะก็จะเห็นเขาขับรถไปเพื่อจะเก็บยางรถยนต์เก่าของชาวบ้านริมถนนที่อยู่แถวอำเภอวังวิเศษ
นี่
เพื่อที่จะมาเนี่ยเห็นไหมหลัง
โอ้ตายแล้ว
หลังรถกระบะปาล์มขายแล้วเกลี้ยงแล้ว
ทำไมมันใครมันคนคือคนคิดไอ้เรื่องแบบนี้นะโคตรโหดเลย
ค่ะ เนี่ยค่ะ
ต้องบอกคุณผู้ชมอย่างนี้นะไม่เป็นไรครับเดี๋ยวทีมงานขึ้นผังสี่คนเอาไว้หน่อยประกอบชื่อไว้หน่อยจะได้ไม่งงว่ามันคือใครเออค้างเอาไว้คุณผู้ชมรู้เปล่าว่าวันนี้เราตามร้านยางด้วยนะ
ค่ะ
คืออย่างนี้ ร้านยางบางร้านให้ข้อมูลกับช่องแปดคือพวกพี่น้องต่างจังหวัดอะร้านยางอะเขาจะเอายางไม่ใช้เนี่ยกองกองไว้หน้าร้านใครอยากหยิบเขาก็เชิญเข้าใจว่าไอ้แก๊งเผานั่งยางคุณผู้ชมฮะมันตะเวนขับเลยแล้วมันเจอร้านยางที่ไหนเนี่ยทิ้งยางเอาไว้มันก็ไปเก็บยางขึ้นรถเพราะมันกำลังจะเอาไปเผาทำลายศพสามศพต่อมาครับเมย์
ค่ะ ก็จะเห็นว่าเขาเนี่ยได้มีการบรรทุกเส้นยางอยู่หลังรถที่เราวงสีแดงไว้นี่นะคะประมาณทั้งหมดห้าเส้นเพื่อจะเอาไปเผานั่งยางในการก่อเหตุแล้วหลังจากนั้นจะเห็นเขาขับรถกลับเข้ามาในจุดที่เกิดเหตุนั่นเองค่ะ
นี่ต้องบอกกันว่ารถคันนี้คือรถของใครครับเมย์
อันนี้เป็นรถของในแต้มหนึ่งในผู้ต้องหา
แก๊งคนร้าย
แก๊งคนร้าย
พูดง่ายๆก็คือว่ามันเอารถของมันไปซื้อยางเพื่อจะเอามาเผาสามศพ
ค่ะ
แต่หลังจากนั้นมันจะต้องเอารถคนตายแล้ว
ใช่
เพราะอย่าลืมนะคุณผู้ชมถ้าใครดูช่องแปดคนตายเนี่ยขับรถกระบะกันไป
ใช่ค่ะ
คุณผู้ชมเห็นใช่ไหมตอนมันเลี้ยวเข้าไปเนี่ยมันจะเอายางไปเผา เฟรมถัดมาคือหลักฐานชิ้นสำคัญเห็นบอกว่าหลังจากนั้นแก๊งแก๊งฆ่าเผานั่งยางสั่งให้มีการเอารถคนตายออกไปซ่อนอ่ะเดี๋ยวขอดูแป๊บหนึ่งนะฮะอ่ะเปลี่ยนภาพต่อเลยครับสิบแปดสองห้านี่ฮะ
ใช่ค่ะ เนี่ยค่ะคนละคันแล้ว
มาแล้วนะฮะนี่คือรถคนตาย
ค่ะ
ถามว่าทำไมเราถึงคิดว่าเป็นรถคนตายและตำรวจเขามั่นใจว่าเป็นรถคนตาย คุณผู้ชมครับมันจะมีภาพนาทีสุดท้ายที่ทั้งสามคนขับรถมาตามถนน
อืม
เดี๋ยวเราขึ้นภาพแล้วลองมาเทียบให้ดูนะฮะภาพนาทีที่ก่อนพวกเขาจะถูกฆ่ามันคือรถคันนี้เม
ใช่ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นไอ้พวกนี้เข้าใจว่ามันเอายางเข้าไปแล้วแน่นอนแหละหนึ่งในสี่เนี่ยคุณผู้ชมฮะซึ่งชื่อว่าไอ้เจ้าสุภกรหรือเจ้าบินตามที่ตำรวจบอกมันกำลังเอารถคนตายไปซ่อนอ่ะไม่เป็นไรเดี๋ยวเปิดนี่เห็นไหมฮะภาพเดียวกันเลย
ใช่
ขวามือคือก่อนที่สามชีวิตทั้งสามท่านจะตายนะฮะรับแจ้งว่ามีคนแอบตัดผลปาล์มขวามือก็เลยขับเข้าไปที่สวนปาล์มซ้ายมือคือนาทีที่ทั้งสามท่านตายแล้วหนึ่งในแก๊งสี่คนขับรถของคนตายจะเอาไปซ่อน
ใช่
มีภาพต่อไหมครับเมย์
มีค่ะก็คือหลังจากนั้นคราวนี้จะเป็นภาพนิ่งแล้วค่ะหลังจากเอายางเข้าไปตอนแรกห้าเส้นคาดว่าน่าจะไม่พอในการเผาสามศพเพราะฉะนั้นก็จะเห็นรถของเอ่อ
โอ้โห คนร้าย
คนร้ายเนี่ยคันเดิมเนี่ย
เติมยางอีก
เติมยางเข้ามาในช่วงสองทุ่มเก้านาทีค่ะแล้วหลังจากนั้นเนี่ยนะคะ
โอ้โห โคตรโหดเลย
หลังจากเผาเสร็จนู่นนี่นั่นไม่พอค่ะหลังจากนั้นชั่วโมงหนึ่งสามทุ่มสิบเก้านาที
อื้อหือ
จะเห็นว่าในบินมือยิงผู้ต้องหาเนี่ยได้มีการขับรถอีซูซุคันก่อเหตุไปซื้อข้าวในพื้นที่อำเภอควนกุลค่ะซึ่งอยู่ห่างจากจุดเกิดเหตุสิบกิโลเมตรสั่งข้าวผัดพริกแกงสามกล่องยำไส้ตันหนึ่งถุงเบียร์หนึ่งขวด
โอ้โห นี่ขอค้างภาพนี้หน่อยนะ คุณผู้ชมครับท่านลองนึกถึงความเป็นจริงนะ นึกถึงความเป็นจริงถ้าเรายิงคนตายลวดสามศพอ้าพวกมึงมาช่วยกูลากศพหน่อย อ้าเสร็จแล้วนะเดี๋ยวพวกมึงไปเอายางมาเผา นี่เดินไปซื้อข้าวเลยนะ
ค่ะ
แล้วก็กินเหล้าเหมือนกับ เหมือนกับมนุษย์มันตายกันง่ายๆอย่างนี้เลยนี่ฮะมาซื้อเหล้าขาวนะที่วงไว้คือเหล้าใช่ไหมเนี่ยต้องเบอร์เอาไว้เออเนี่ยแหละฮะเปิดไม่ได้คุณผู้ชมฮะนี่คือฆ่าเสร็จกินเหล้า และค้างภาพนี้เอาไว้เพื่อจะขึ้นไทม์ไลน์ตัวเต็มเลยฮะฉบับเต็มที่วันนี้ทีมข่าวเราทำไทม์ไลน์ให้ดูและต้องชื่นชมนะฮะตำรวจถ้าจับได้นี่ยังไงก็ต้องขอชื่นชม ต้องไม่ปล่อยให้มันหลุดไปได้เพราะถ้าหลุดไปได้นี่คือโคตรน่ากลัวเลย คนสามคนมันสามารถยิงหัวทิ้งทีละหัว
ค่ะ
แล้วมันก็ลากศพเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นแล้วมันก็ไปหายางมาเผาเหมือนกับมนุษย์เผาได้ง่ายๆแล้วมันก็กินเหล้าต่อคุณผู้ชมเห็นไทม์ไลน์ที่เราทำให้ดูไหมฮะใครไม่ได้ตามเรื่องนี้ตามกับช่องแปดบ่ายโมงยี่สิบเอ็ดผู้พี่สุรเชษฐ์คือกลุ่มคนตายสามชีวิตรับแจ้งมีคนขโมยปาล์ม
ค่ะ
บ่ายสามสามสิบสุรเชษฐ์เนี่ยก็เลยไปรับเพื่อนอีกสองคนเห็นตามผังนะฮะตัวเล็กนิดนึงไม่เป็นไรแล้วก็ สิบหกสองหก หลังจากนั้นเนี่ยก็จะเจอแล้วว่าพวกพี่เขาน่าจะตายแล้วไอ้แก๊งคนตายเนี่ยมันก็เลยขับรถที่มันไปขโมยผลปาล์มเนี่ยออกไปขายตามที่เราบอก สิบเจ็ดสี่สิบ เนี่ยมันก็เริ่มจะไปเอายางมาแล้วคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้ว สิบแปดสามแปด มันก็เริ่มเอารถคนตายไปซ่อนจนสุดท้ายก็จะมาจบตรงที่พอมันเผาเสร็จเรียบร้อยมันเติมยางสองรอบหิวข้าวมันก็ออกมากินข้าวแล้วสุดท้ายญาติก็ออกตามหาจนกระทั่งเจอศพทั้งสามเผาแบบชนิดที่ว่า โหดเหี้ยมเนี่ยนะฮะวันนี้ตอนที่ผู้สื่อข่าวได้ภาพเฟรมนี้มาที่คุณผู้ชมเห็นคือนาทีมันฆ่าจบแล้วนะฮะแล้วมันมาซื้อข้าวแกงกิน ล่าสุดคุณผู้ชมครับมันยังไม่จบเท่านี้
ค่ะ
หลักฐานชิ้นต่อมาที่อยากให้ดูกับช่องแปดคดีนี้ถือเป็นคดีใหญ่มากนะฮะ ระหว่างนั้นทีมข่าวได้ข้อมูลจากตำรวจว่า เราเจอรถคนร้ายแล้วฮะ
ค่ะ
รถของคนร้ายคือกระบะอีซูซุตอนเดียวจอดทิ้งไว้ที่บ้านของนายแต้ม หรือนายจรนหนึ่งในสี่คนร้าย คันนี้เหรอเม
คันนี้ค่ะ
คันนี้คือคันที่ขนปาล์มไปขายใช่ไหม
อยู่ในใช่ใช่ค่ะ
อ้าวเจอแล้วนะฮะมันเป็นยังไงไหนอธิบายหน่อยสิ
เนี่ยค่ะตำรวจนะคะไปเจอที่บ้านของแต้มหรือนายจรุนชัยเนี่ยนะคะหนึ่งในผู้ต้องหาที่อำเภอเมืองจังหวัดตรังค่ะ
โอ้โห อืม นี่
พอถอเข้าไปใช่ค่ะพอ
ตำรวจโคตรเก่งเลย เดี๋ยวต้องเทียบกับภาพตอนที่รถคันนี้รู้สึกตอนมาเอาไปซื้อยางตอนที่มันจะฆ่าต้องเอามาเทียบเฟรมกันสักนิดหนึ่งเนี่ยนะฮะเพื่อให้เห็นเลยว่าสุดท้ายตำรวจตามจนเจอ แล้วเมื่อวานนี้ญาติๆเนี่ยนะของผู้ต้องหาก็ต้องให้ความเป็นธรรมเขาอะเนาะเมื่อวานนี้เขาโวยนักข่าวนี่ไม่อยากเล่าแต่คงได้ดู YouTube ย้อนหลังก็ได้โวยนักข่าวเลยบอกอะไรมาทำไมมีอะไร ไม่มีไงก็จะมาตามไงว่าเกิดอะไรขึ้นถ้าไม่ผิดก็ไม่ต้องกลัวแล้วความซวยคือรถจอดคาบ้านนะเมมันจะรอดยังไงล่ะฮะ แต่ทั้งหมดย้ำนะฮะเขาคือผู้บริสุทธิ์เพราะศาลยังไม่ตัดสินเดี๋ยวถ้าไม่ผิดก็รีบแสดงตัวออกมานะแล้วรีบออกมาให้ข้อมูลกับตำรวจซะ วันนี้ต้องขอบคุณตำรวจเพราะน้องแผ่นฟิล์มได้รับแจ้งบอกว่าตำรวจแจ้งมาแล้วว่าเฮ้ยเจอรถแล้วว่ะหลังจากนั้นนี่ฮะรถคันนี้ โดยตอนที่เราไปเจอเนี่ยอยู่บ้านใครนะครับเมย์อีกรอบสิ
ก็คือเป็นบ้านของนายแต้มจรุนชัยค่ะจะเห็นพอถอเนี่ยนะคะเข้าไปเก็บหลักฐานคือ ดี เอ็น เอ และลายนิ้วมือแฝงในรถคันนี้แล้วก็มีการสอบปากคำพ่อแม่ของนายแต้มจรุนชัย
นี่ เตะรถ
เกี่ยวกับรถค่ะเพราะว่าพ่ออ้างว่ามีชาวบ้านมาบอกว่ารถคันนี้จอดทิ้งไว้ที่ตีนเขาใกล้บ้านก็เลยไปขับมาจอดที่บ้านตำรวจก็เลยเข้ามาตรวจสอบเนี่ยแหละค่ะ
อ้าว นี่ และหลังจากนั้นเพื่อความเป็นธรรมกับน้องแต้มเขาเนี่ยนะน้องแต้มหายไปเรียบร้อยแล้วนะเราก็คุยกับพ่อมิ่งบอกพ่อมิ่งแต้มไปไหนเล่าคือต้องบอกก่อนว่าพ่อของในแต้มเนี่ยเขาก็เล่าให้เราฟังนะครับบอกว่าเมื่อช่วงเช้ามีชาวบ้านขึ้นไปบนเขาแล้วแจ้งกับเขาใช่ไหมครับเมย์
ค่ะ
บอกว่าเนี่ยมันมีรถนะเหมือนของคุณพ่อเลยจอดทิ้งเอาไว้ที่เนินเขาผมก็เลยขึ้นไปดูอ้าวปรากฏมารถผมจริงๆนี่หว่าส่วนแต้มลูกชายผมเนี่ยคือเขาเอารถเนี่ยไปใช้สามปีแล้วแล้วก็มีกุญแจเสียบอยู่ผมก็เลยขับรถมาจอดไว้ที่บ้านก็เพิ่งจะทราบว่าเอ๊ะมันเกิดอะไรขึ้นขอยืนยันคือพ่อจะซวยอดีเมใช่ไหมเพราะรถที่ช่องแปดได้หลักฐานว่าขนยางเอาไปเผาอ่ะเอ้ามันคือรถคุณพ่อนี่หว่า
อืมใช่ ใช่ค่ะ
ปรากฏคุณพ่อเลยบอกกับช่องแปดว่านี่พ่อไม่เกี่ยวนะพ่อไม่รู้เรื่องเลยเพราะพ่อยกให้ลูกเอาไปแล้วแล้ววันนี้ก็ไม่รู้มันไปไหนด้วยแต่มันไปจอดที่ตีนเขา คุณพ่อวันนี้ต้องขอบคุณพ่อด้วยนะคือวันนี้ปฏิกิริยาญาติของคนที่ตกเป็นผู้ต้องหาเนี่ยจะคุยกับสื่อแล้วคือเมื่อวานนี้ไล่สื่อแบบไม่มีชิ้นดีเลยเนี่ยนะฮะแต่พอสุดท้ายวันนี้สื่อมาเจออ้าวจ้าเอ๋รถมาอยู่นี่นี่หว่าพ่อบอกเนี่ยถ้าลูกดูอยู่นะแต้มแต้มมอบตัวนะ พ่อกลัวว่าลูกจะโดนวิสามัญนะฮะ แต่ไม่ได้แก้ต่างแทนตำรวจตำรวจเขาไม่ยิงทิ้งหรอกพ่อถ้าลูกพ่อไม่ห้าวยิงเขาก่อนแต่ถ้ายิงสู้ตำรวจก็มีสิทธิ์ถูกไหมแล้วลูกพ่อไปเกี่ยวพันกับฆ่าสามศพแบบอำมหิตด้วยลองฟังเสียงคุณพ่อของแต้มหน่อยฮะบอกว่าพ่อไม่เกี่ยวครับ
แต่ว่ามันรู้กันเราไม่รู้อยู่ไหนจริง นี่นี่ นี่รถผมเริ่มเริ่มจนได้พบนี่นี่เริ่มมาขันเลยนี่รถน้อย ครับ
ไม่ไม่เลย
ผมท่านนี่ท่านเลยผมว่าท่านนะอ่าโบ ตำรวจเอากันขึ้นมานี่ผู้ว่ารถนะว่ามันต้องปาไปจอดริมเขาริมควน
อืม
ตัวเอ็นรถขึ้นไปบนควนนู้นมังไม้
ครับ
รอยที่ว่ากลางเข้ากลางเลยเนาะ
อืม
ถึงกับมันมาถึงตามันว่าเอ็นอยู่กันในป่าปาม
อืม
แต่เลยเจ้าวันนี้ผมก้าวไปเนาะ
จอดจอดอยู่ในป่าปามอ๋อ
กับ ถึง
นี่คือเต็ม
กับมันไม่ใช่รู้ว่ามันอยู่ไหนอันนี่
อ๋อโอ้
แต่ว่ารถมันตั้งไว้อัน
โอ้คือคือรถเนี่ยอ่าเป็นรถเจอเมียแต่ว่าอ่ามาเจอแม่แม่ของเต็ม
ครับ เจอแม่มัน มัน
ซึ่งก็แต่ว่าเต็มเนี่ยเอาไปใช้
เอาไปจ่ายซึ่งคือเราไม่ได้รู้ว่ามันไปจ่ายเพราะเหตุแบบนี้
ใช้ตุกปั๊มตุกไรอยู่ มันมันไปทำอะไรมั่งเออ
คุณผู้ชมครับและนี่แหละฮะอย่างที่บอกคดีเป็นคดีใหญ่มากๆเพราะพฤติกรรมคนร้ายถ้าทำจริงนะถือว่าอำมหิตแบบผิดมนุษย์มากๆน่าสนใจก็คือเมื่อกี้คุณพ่อบอกกับช่องแปดบอกเนี่ยวันนี้คุยกันดีเลยฮะน้องแผ่นฟิล์มไปเจอมาพ่อบอกเนี่ยชาวบ้านบอกรถลูกผมมันไปจอดตีนเขา
ค่ะ ค่ะ
แสดงว่าไอ้แก๊งที่ถูกหาว่าฆ่าเนี่ยมันไปเขาแล้วมั้งป่านนี้แผ่นฟิล์มเลยตามไปตีนเขาเลยเพื่อไปดูว่ารถเนี่ยมันจอดอยู่ตรงไหนแล้วทำเลตรงเนี้ยตอนนี้สี่คนเนี้ยมันมาอยู่แถวตีนเขาหรือเปล่า
ค่ะ ค่ะ
ตัดภาพไปที่ตีนเขาให้ดูหน่อยฮะเป็นจุดไหนครับเมย์
เป็นบริเวณสวนปาล์มริมเขานะคะห่างจากบ้านของแต้มประมาณสองจุดห้า
อือ
กิโลเมตรค่ะ
อ๋อน้องบีใช่ไหมอันนี้ใครเนี่ย
อ่าน้องบีชมพูนุชค่ะ
อ่าวันนี้เราส่งทีมไปสอง
ลงพื้นที่
สองทีมเพราะเป็นคดีใหญ่ถ้าเทียบกับรถที่พอถอตรวจหน่อยทำไมมาจอดโอ้โหมันหายากกันนะ
ค่ะ ค่ะ
ใช่ไหมแล้วเป็นยังไงเมย์
ก็คือจุดนี้จะอยู่ห่างจากบ้านของแต้มประมาณ สองจุดห้า กิโลค่ะอยู่ที่อำเภอห้วยยอดจังหวัดตรังนะคะเป็นสวนปาล์มถัดขึ้นไปจากสวนปาล์มตรงนี้จะเป็นป่าทางขึ้นเขาลัดดาซึ่งน้องบีชมพูนุชผู้สื่อข่าวช่องแปดเราสังเกตว่าจุดนี้มีบ้านอยู่หนึ่งหลังแล้วก็มีผู้ชายวัยกลางคนอยู่ในบ้านหลังนี้เราก็ไปสอบถามเขาบอกว่าเขาไม่เขาเพิ่งออกจากโรงพยาบาลมาเขาก็เลยไม่รู้ว่ารถที่มาจอดเนี้ยคือยังไงแต่ตำรวจเข้ามาตรวจสอบแล้วก็มีการสอบคนแถวนี้ไปแล้วนะคะถามว่าแล้วลุงรู้จักในแต้มไหมเขาบอกว่าก็รู้จักในฐานะรุ่นน้องใกล้บ้านไม่สนิทกันแล้วก็แต้มไม่เคยมีสวนอยู่แถวนี้แต่ว่าอยู่บ้านใกล้ๆแถวนี้แล้วก็ไม่รู้เรื่องว่าแต้มเอารถมาทิ้งตอนไหนค่ะ
อืม อืม ครับ อืม
มีเสียงชาวบ้านนะคะ บ้านใกล้จุดเจอรถเนี่ย
นี่อ่ะ
คือการมันก็นิดนิดก็มันเด็กบ้านเดียวกันก็รู้จักนะครับ
อ๋อก็มันเป็นเพื่อนเป็นไรกันอยู่ใช่ไหมพี่
กับบุญนี้มันดุนนงราช
อ๋อ แล้วเขา เหมือนกับว่ามาจอดรถมาเลยแถวนี้วันที่สิบนี่คือเขามาห้าปีมั้งแม่
ไม่ผมมึงออกมาจากโรงพยาบาล
อ๋อไม่ถึงเราไม่อยู่วันนั้น
กับผมในผมมึงกล้าลบมา
เออเราไม่รู้เรื่องที่ว่าเขามาจอดรถจอดเลยแถวนี้นะพี่เนาะอ๋อ
ครับ ครับ ครับ
ตรงนี้ข้างในมันเป็นผันเผือเป็นเขาไปแล้วเป็นยังไงพี่
มันมันเป็นเขาในสุดก็เป็นเขา
อืมเขาเรียกเขาได้ตรงนี้
เขาเขาลันดาเขาลันดา
ฮะ
คุณผู้ชมครับและนี่คือหลักฐานสำคัญนะฮะกับการเจอรถที่ช่องแปด ได้ติดตามไปก็ต้องให้เครดิตชุดสืบเขาด้วยเขาเก่งฮะเขาเลยตามได้
ค่ะ
ยกเว้นคดีนิตยา ผมจะพูดอย่างนี้แหละฮะแทรกมันทุกข่าวใหญ่เวลาคุณไปดูย้อนหลังใครสงสัยเรื่องคดีนิตยานะครับ
ค่ะ
search Google และพิมพ์คำว่าสภ.รัตนาธิเบศรนะครับ ประเด็นถัดมา กลับมาตรงนี้อีกนิดหนึ่งปรากฏว่าคุณผู้ชมฮะวันนี้ทีมข่าวช่องแปดอย่างที่บอกไปเจอรถที่มันเอาไปซุกไว้ตีนเขาเนี่ยนะฮะ ล่าสุดเนี่ยความเหี้ยมเนี่ยก็คือมันไปขโมยปาล์มเขาแล้วพอมันฆ่าเขาเสร็จยิงหัวทิ้งนะฮะคุณผู้ชมฮะมันขับรถปาล์มเนี่ยถ้าย้อนกลับไปที่วงจรปิดตอนมันขับรถปาล์มเนี่ยแล้วเอาไปขายที่ช่องแปดไปได้วงจรปิดมาเนี่ยก็คือไอ้รถคันนี้ถูกไหมฮะ
ค่ะ ใช่ค่ะ
ไอ้แก๊งฆาตกรเนี่ยมันเอาปาล์มไปขายคุณผู้ชมเชื่อป่ะวันนี้เราไปเจอคนรับซื้อปาล์มแล้ว
อืม
เขาว่ายังไงเมย์เขารู้ไหมว่ามันไปขโมยเข้ามาเมย์
คือไม่รู้ค่ะคุณแต้มค่ะคุณเออคุณแต๋วค่ะขออภัยคุณแต๋วเป็นเจ้าของรับร้านรับซื้อปาล์มซึ่งบอกว่าวันนั้นเนี่ยก็ยอมรับว่าแต้มหนึ่งในคนก่อเหตุขับรถเอาปาล์มมาขายจริงใช่ซึ่งก็รับซื้อเป็นปกติอยู่แล้วในฐานะคนซื้อปาล์มนะคะก็ไม่ได้รู้ว่าใครเป็นใคร
เอามาจริงใช่ไหม
แต่ว่าทางทางด้านของผู้ต้องหาก็เพิ่งจะมาขายด้วยและส่วนใหญ่เนี่ยจะรับซื้อแค่ลูกค้าหลักเป็นประจำแต่บางครั้งลูกค้าขาจรก็มีบ้างก็สรุปแล้วเนี่ยแต้มเป็นลูกค้าขาจรที่เพิ่งจะเอามาขายนี่แหละค่ะ
อื ม
ส่วนรถที่นำมาขายในวันนั้นที่เป็นรถก่อเหตุเนี่ยนะคะทางด้านของเขาเองก็ไม่รู้หรอกแต่ว่าพอตำรวจมาเขาก็ให้ความร่วมมือกับตำรวจทุกอย่างแล้วก็ไม่ได้รู้จักเป็นการส่วนตัวกับนายแต้มค่ะซึ่งเห็นว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจกองปราบนะคะก็ลงพื้นที่จุดเกิดเหตุ
อ๋อส่วนกลางลงด้วยเหรอ
เห็นว่านะคะเป็นกองปราบมาค่ะแล้วก็กลุ่มผู้ต้องหาเนี่ยได้มีการมาจุดนี้ค่ะบริเวณรถสังเกตว่ามีคราบเลือดมีสิ่งผิดปกติอะไรไหมเขาบอกเขาไม่ได้สังเกตเหมือนกันค่ะ
ด้วยความที่ตอนนี้คือปริมาณปาล์มปาล์มมันหล่นทีนี้ก็คือปีก็ถ้ามาจำกัดซื้อปาล์มไหมก็จำกัดในการซื้อปาล์มแต่ว่าโจร ก็จำเป็นต้องซื้อเพราะว่าร้านข้างๆบางที่เขาก็คือปิดร้านเยอะน้องเออร้านข้างๆเนี่ยคือเขาปิดเยอะกำลังที่เขาก็มาปีก็เห็นว่าไม่เยอะปีก็เลยรับซื้อให้บางที่ก็ซื้อแต่บางที่ก็
คือต้องบอกว่าใจเองนี่มันเหี้ยมจริงถ้าทำจริงเนี่ยนะเองฆ่าเขาเสร็จเองยังมีกระจายเอาปาล์มเขาไปขายอ่ะคุณผู้ชมฮะ
ค่ะ
แล้ววันนี้ก่อนจะจบเรื่องนี้ที่บอกว่ามันเป็นเรื่องใหญ่มากเพราะว่าในตำรวจชั้นผู้ใหญ่ท่านผู้บัญชาการไปเองกองปราบลงเองนะฮะและอย่างที่บอกคดีเนี้ยคุณผู้ชมฮะตอนนี้ไม่รู้
ค่ะ
อันนี้ล่าสุดมีข่าวว่าเขาปิดเขากันอยู่
อืม
เพื่อจะล่าไอ้สี่คนนี้นะฮะ
ค่ะ
ถ้าสู้ก็ตายมีคำเดียวนะฮะประเด็นก็คือว่าวันนี้ตำรวจค้นบ้านอีกนอกจากวันนี้ช่องแปดไปเจอว่ามันเอารถไปซุกตีนเขาแล้วเนี่ยนะฮะและตำรวจก็ไปยึดมาเรียบร้อยแล้วเนี่ยปรากฏว่าตำรวจเปิดปฏิบัติการค้นบ้านคืองานใหญ่ฮะคดีนี้เนี่ยนะฮะเพราะถ้าจับไม่ได้เนี่ยแสดงว่ามันคงมีอิทธิพลพอตัวเนี่ยนะฮะเปิดภาพบรรยากาศการค้นบ้านหน่อยเมย์เขาไปค้นบ้านใคร
ค่ะ วันนี้ไปค้นบ้านของนายบินค่ะมือยิงหรือว่านายสุภกรนั่นเองนะคะปรากฏว่าทางด้านของเจ้าหน้าที่ตำรวจบุกค้นตามปฏิบัติการจุดต่างๆเนี่ยนะคะบ้านของนายบินสุภกร
นี่ นี่ อาวุธครบมือเลยฮะ
ใช่ค่ะไปเจอ
นี่สังเกตไหมหลบอยู่ที่เสาเนี่ยเพราะเขากลัวมันจะยิงตอบโต้เพราะคนตายโดนโหเลี้ยงหมาอาเซเชียนได้ใช่ไหม
ค่ะ
ไหนเปิดผังสี่คนหน่อยฮะที่โดนออกหมายจับจะได้รู้ว่าใครเป็นใครเนี่ยฮะนาทีเข้าใจว่าตำรวจอาวุธครบมือบุกบ้านนะฮะ แต่มันไปสอดรับกับตรงที่ว่ารถมันไปจอดตีนเขาไงเพราะฉะนั้นเข้าใจว่าตอนนี้น่าจะต้องปิดล้อมเขาแล้วล่ะคืนนี้นี่ไปยังไงครับเมย์บ้านบินใช่ไหม
คือใช่บ้านบินค่ะสุภกรมือยิงเนี่ยนะคะแล้วก็ปรากฏว่าไปไม่เจอสุภกรหรอกไปเจอเมียกับแม่ของสุภกรค่ะแต่ปรากฏว่าเจ้าหน้าที่ตรวจยึดโทรศัพท์มือถือของสุภกรมาได้หกเครื่องกล่องใส่ซิมการ์ด
หกเครื่องเลยเหรอ
ใช่ค่ะกล่องใส่ซิมการ์ดหนึ่งอันบัตรประจำตัวประชาชนของนายสุภกรหรือนายบินแล้วก็มีรองเท้าแบบหุ้มส้นของนายสุภกรหรือนายบินสี่คู่ซึ่งทางด้านเมียกับแม่วันนี้ก็ให้ความร่วมมือกับเจ้าหน้าที่เป็นอย่างดีค่ะ
โอ้ อือหือ ให้สัมภาษณ์สื่อป่ะ
ไม่ได้ให้สัมภาษณ์สื่อแต่อย่างใดค่ะ
นี่ อ่ะดูภาพตอนบุคคลหน่อยซะฮะเพราะถือว่าเป็นอีกจุดหนึ่งสำคัญเนี่ยนะครับผู้ชมฮะ
ค่ะ
อย่างที่บอกเนี่ยนะฮะ ขณะที่อ่ะทั้งหมดนี้ก็เป็นเหตุการณ์ที่ตำรวจกำลังตามล่าสี่คนถูกไหมครับเมย์
ค่ะ ใช่ค่ะ
สี่คนทั้งหมดอ่ะ
ใช่ค่ะ
มีอะไรครับเมย์
คือนอกจากนี้ค่ะวันนี้ล่าสุดเนี่ยที่เป็นข่าวสำหรับวันนี้เลยนะคะก็เห็นว่านอกจากสี่คนที่เป็นผู้ต้องหาแล้วเจ้าหน้าที่ตำรวจไปพบข้อมูลว่าอสดำซึ่งเป็นอดีตสจอสจังหวัดตรังน่าจะเป็นหนึ่งในผู้มีอิทธิพลในพื้นที่และคาดว่าจะอยู่เบื้องหลังแก๊งของผู้ต้องหากลุ่มนี้หรือเปล่าทางทีมข่าวช่องแปดก็เลยตามไปจุดแรกที่เป็นบ้านของอสดำที่ตั้งอยู่ในพื้นที่ควนกุลห่างจากบ้านของนายบินมือยิง
อ้าวตำรวจลงด้วยเหรอ
ใช่สิบห้ากิโลเมตรค่ะเนี่ยค่ะ
อ้าว ยังไงยังไงเกิดอะไรขึ้น
เจ้าหน้าที่ตำรวจก็บุกจู่โจมและแสดงหมายค้นนะคะซึ่งตอนนั้นเนี่ยมีลูกชายกับภรรยาของอสดำอยู่ในบ้านแต่ว่าเบื้องต้นไม่เจอตัวอสดำแล้วก็ไม่พบสิ่งผิดกฎหมายนะคะ
อ้าว แต่ประเด็นคืออสดำไปไหนอะ
ไม่รู้หายตัวจากบ้านไปค่ะซึ่งเราน้องแผ่นฟิล์มนะคะได้ไปคุยกับคุณจันซึ่งเป็นภรรยาอสดำที่บอกกับทีมข่าวนะคะบอกว่าเลิกรากับอสดำประมาณปีกว่าแล้วไม่ได้ติดต่อกันไปอยู่ไหนตอนนี้ก็ไม่รู้เหมือนกันค่ะแต่ส่วนใหญ่เขาจะย่อชอบอยู่บนป่าบนเมื่อก่อนเนี่ยตัวเขาเองเนี่ยอดีตอสดำนิสัยไม่ดีมีศัตรูที่ไหนไม่เคยมีปัญหาอะไรกับตัวเองนะคะแต่ตัวเองก็ตกใจว่าเอ๊ะทำไมจู่ๆตำรวจบุกมาวันนี้เพราะเขาเลิกกันไปนานแล้วค่ะแล้วก็ตอนนี้ทางด้านอสดำยังไม่ได้ย้ายชื่อออกจากทะเบียนบ้านอ๋อก็ยังมีชื่ออยู่ในทะเบียนบ้านหลังนี้นะคะตำรวจก็เลยบุกมาแต่สุดท้ายไม่มีสิ่งผิดกฎหมายอะไรค่ะ
นี่ฮะวันนี้แสดงว่าปูพรมหมดเลยนะฮะอาวุธครบมือถ้าสู้ก็ตายมีเสียงเมียใช่ไหม
ใช่ค่ะ มีเสียง
อ่ะฟังเสียงเมียนี่อสโผล่เข้ามาเกี่ยวเรื่องนี้อีกแล้วนะฮะ
ปวนี้ยันอยู่นี่มั่งไปบ้านลูกสาวมั่ง ค่ะ
ซึ่งซึ่งซึ่งตัวเขาเองอยู่ในนี่แม่ไม่ใช่
ก็ไม่ไม่ไม่รู้ค่ะ
อืมเขาพยายามติดต่อมาไม่รู้ไหม
ไม่ค่ะลูกตัวอ่ะแกเขาไม่รับ
อืมเมื่อก่อนตอนไหนแกอยู่กับแม่แกทำงานตรงไหน
แต่คนแกแกเป็นโอดโซ่อยู่ค่ะ
อืมแต่แต่พวกแบบดูแลส่วนปามหรือว่าอะไรพวกนี้แม่พอจะทราบไหมว่าแกได้ทำงานตรงนี้ไหม
ก็ไม่ไม่ไม่เคยรู้ผมไม่ได้สนใจแกเลย
คุณผู้ชมครับอขอดูปฏิบัติการหน่อยภาพอันนี้คุณผู้ชมอาจจะไม่ได้เห็นจากที่ไหนนะฮะเพราะช่องแปดวันนี้ตามไปทุกชุดเลยนะฮะที่เขาพกอาวุธกันเนี่ยเนี่ยฮะเดี๋ยวมีเสียงเปิดบรรยากาศขึ้นมานิดนึงนี่ฮะ อย่างที่บอก คือถ้าสู้ก็ตายมีอย่างเดียวเนี่ยนะฮะ